สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกัน มาดูก่อนว่าเราจะได้อะไร ไม่ได้เพชรมานานแล้วนะ ได้ผู้กันอีกแล้วเหรอผู้กันมีจนล้น อ่ะก็โดยในสัปดาห์นี้เนาะก็ครึ่งแรกก็เป็นสังหารหัวหน้าหน่วยเพิ่ม damage สามเท่าระวังติดช็อตแล้วก็การโจมตีสีฟ้าได้ damage เพิ่มสองเท่า ก็เขาไม่ได้กำหนดนะว่าต้องเป็นสีฟ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าไม่มีตัวละครก็ใช้ตัวละครสีแดงตีสีแดงก็ได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยอ่ะก็สำหรับสังหารหัวหน้าหน่วยตีสีฟ้าเนาะก็หน้าตามันก็มีประมาณนี้ ซึ่งมันค่อนข้างน้อยแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่ากันทางนั้นเลยเนาะตัวที่ใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็แบบไอไอเซนหกปีอะไรพวกนี้เป็นต้นมาเนาะตัวหลังๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบเนี่ยเก่ามาก ก็โดยตัวแรกที่เราจะแนะนำแน่นอนไอเซนหกปี เป็นตัว main เนาะที่เล่นได้ดี เพราะว่าเขาเพิ่ม hit skill ถึงสองฮิตเลยก็แรง แต่ว่าท่าไม้ตายเขาเนี่ยจะเบาหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้มีเพิ่มฮิตท่าไม้ตายเนาะแต่ว่าความแรงของไอเซนตัวนี้ก็เล่นง่ายเป็น แล้วก็ยังไม่มีตัวใหม่ๆที่จะเอามาเล่นสักเท่าไหร่เนาะตัวถัดมาก็อิชิดะ อิชิดะตัว drop เพิ่ม drop น้ำหอม drop หยาดน้ำแล้วก็เป็นตัวที่เอามาเล่นได้เพียงแต่ว่าท่าสองเขามันไม่ค่อยดีเท่าไอเซนเนาะแต่ว่าท่าไม้ตายเขาก็แรงอยู่เพราะว่าเขามีเพิ่ม hit skill เพิ่มฮิตท่าไม้ตายอยู่ ก็แรง ตัว main เนี่ยจริงๆมีน้อยเนาะหรือบางคนอาจจะมีเป็นยูฮาบัตเนาะร่างร่างแบบยูฮาบัตร่างแรก ก็เอามาใช้ได้อยู่เพราะว่าเขาก็อัพขึ้นดาวแดงได้ด้วยเนาะก็แรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะแรงไม่เท่าไอเซนเนาะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างเก่านิดนึง ability มันน้อยกว่า แต่ว่าตัว main เนี่ยมันไม่ค่อยมีเนาะเพราะว่าเนี่ยมันมีน้อยมากๆเลยอ่ะเรามาดูตัว sup ก่อนแล้วกันเนาะตัว sup ก็จะมีงินงินเนาะก็เขาเป็นตัวที่ออกแบบมาในการตีกิวเลย เพราะว่ามีในเรื่องของ ability ตีกิวอยู่แล้ว ก็แรงในการตีกิวถัดมาก็จะเป็นอุคิวล่าเนาะอุคิวล่าร่างนี้ก็ตีกิวเหมือนกันเลยท่าสองเขาจะเป็นเรื่องของท่าลดความสามารถฝ่ายตรงข้ามเนาะก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกัน เอามาเหมือนแทน buff ได้เนาะถึงเราไม่มี buff เราใช้อุคิตัวนี้แทนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็แรงด้วยสำหรับอุคิแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะมีอะเนาะถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีตัวละครจริงๆ เราเอาสีฟ้าออก เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดเนาะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะดูแค่ว่าเป็นสังหารหัวหน้าหน่วยก็พอ เพราะว่าตัวละครมันน้อยมากเลยเมื่อกี้ตีสีฟ้ามันน้อยเนาะ ถ้าอย่างอันเนี้ยอ่ะเราก็อาจจะเอาอิจิโกะร่างผู้ใหญ่หรือเลนจิอะไรเงี้ยมาใช้ก็ได้นะ เพราะว่าเขาเขาไม่ได้บอกการโจมตีสีแดง เพราะฉะนั้นก็ลงได้เหมือนกัน แค่ไม่ได้ damage เพิ่มเท่านั้นเองก็ถ้าเกิดเราดูอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะมีตัวที่เอาไปลงได้ก็อย่างอาบิรามะก็พอเอามาใช้ได้อยู่เพราะเขาก็มีอาบิตีกิวอยู่เหมือนกัน หรือเราอยากได้ตัวละคร buff ก็อาจจะเป็นแชทหรือยูฮาบัตเอามาเป็น buff เนาะถ้าเราไม่มีอุคิอ่ะเพราะอย่างเราเองเราก็ไม่มีเราก็อาจจะใช้แชทหรือยูฮาบัตแทน ตัวมันก็ไม่ได้มีให้เลือกขนาดนั้นเนาะถือว่ามันยังมีน้อยเนาะสำหรับสังหารหัวหน้าหน่วยก็ยังไม่มีตัวที่แบบเอามาแบบเล่นได้ดีสักเท่าไหร่เป็นตัว main ก็ยังไม่ค่อยมี นอกจากไอเซนเนี่ยก็ยังไม่มีตัวใหม่ๆอะไรมาสักเท่าไหร่เนาะ ค่อนข้างลำบากนิดนึงโอเคเดี๋ยวเรากลับไปหน้าตีกิวเลย อ่ะเดี๋ยวเราขอดูประวัติเดิมก่อน ก็ประวัติเดิมแน่นอนเนาะใช้งินไอเซนแล้วก็ยูฮาบัตสีม่วงหมดเลยทั้งสามตัวละคร เพราะว่า ยูฮาบัตเนี่ยเราเอามาเป็น buff เนาะ ก็เลย ไม่ได้สนใจว่าเป็นตีใกล้ตีไกลอะไรก็เอามา buff อ่ะตัวแรกแน่นอนเนาะเราคงไม่ได้เปลี่ยนตัวอยู่แล้ว เราก็จะใช้เป็นไอเซน ไอเซนเนี่ยของเราก็จะใส่เป็นเพิ่มทำไม้ตายลูกบอลกะโหลกแล้วก็ถ้วยบดช้าไปเนาะส่วนในเรื่องของลิงก์เนี่ย ก็เป็นเมื่อเลือดเต็ม ทั้งหมดเลยแล้วก็มีเรื่องของลด cooldown เข้ามานิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าตัวไอเซนเนี่ยถ้าไม้ตายเขามันไม่ได้แรงมากเรามีแค่สามทับเรามีสามทับห้าก็จริงแต่ว่า มันก็ระเบิดกิวไม่ไหวนะ โดยในเรื่องของโบนัสเนี่ยเราก็เลือกเป็นเมื่อเลือดเต็มกับลดค่าป้องกันมา ยินยินเนี่ยเรามีสอง สาม สามทับห้าแต่ว่าเราอัพแค่ เอ ที เค กับ Critical นะช่องช่องที่ใส่เป็นเลือดเนี่ยเราไม่ได้อัพเลเวลอะไร แล้วก็ของก็แน่นอนใส่เป็นกระต่ายปกติกระต่ายทองแล้วก็เหยื่อล่อฮอลโล ลิงก์เราก็เน้นเป็นที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเลย แล้วก็โบนัสเราเลือกเป็นเมื่อเลือดเต็มมาแล้วก็ barrier สิบอันจริงๆเนี่ยมันก็ เอามาใช้คู่กับเลือดเต็มนั่นแหละเพราะว่าถึงคือมันยังไม่สามารถที่จะระเบิดกิลได้ขนาดนั้นมันก็เลยยังต้องแบบ รับ damage อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่ barrier มาเพื่อให้คู่กับเลือดเต็มไปเนาะตัวถัดมายูบัตเนาะแน่นอนเราเอามาเป็นตัวละคร buff เนาะแต่ว่าเขาอ่ะไม่กันช็อตเนาะหลายๆตัวละครอ่ะมันไม่ได้กันช็อตเนาะก็อาจจะต้องหาของใส่หน่อยเพราะว่า ไอ้ช็อตเนี่ยมันถ้าติดแล้วมันชะงักเนาะมันก็เหมือนเสียไปเลย โดยเราก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติแล้วก็เป็น มันจูเอามากันช็อตเนาะโดยโยบัตเนี่ยเราใส่กันช็อตมาอยู่แล้วในโบนัส ability เนาะก็เลยเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กันได้เลย ในเรื่องของลิงก์เนี่ยก็ไปที่พวกเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีลดความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวตีใกล้ก็ damage จะโดนค่อนข้างเยอะหน่อย โดยคัมภีร์เนี่ยเราเป็น เอ ที เค กับ Deep เนาะเพราะว่าเราเอาไป พี วี พี ไม่ได้เอาเป็น Critical ถ้าเป็น Critical มันก็จะแรงกว่า แล้วก็โบนัสอีกอย่างหนึ่งของ ยูอาบัสเนี่ยมันเป็นตีทะลุ barrier ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตีกิวเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลอะไร โอเคเดี๋ยวเราลองลงดูเนาะ เวลามัน อาจจะเหลือไม่เยอะ
行くぞ。
มันเป็นบ่อช็อตยังไงยินเนี่ยเขาเป็นตัวที่เอามาไอ้นั่นอยู่แล้วมันก็กันอยู่แล้ว ไอเซนก็กันช็อตอยู่แล้ว ไอเซนเนี่ยเสียอย่างเดียวเขาถ้าไม่ตายเขาไม่ได้แรงเท่าไหร่หรอกไม่งั้น น่าจะแบบ ก็ยังถือว่าเร็วอยู่ดีเนาะถึงจะไม่ได้เร็วแบบบางวีคเนาะบางวีคมันเร็วมากกว่านี้อยู่แล้ว
理解できたかな？
คือไอเซนเนี่ยเราไม่สามารถแบบกดทำไม้ตายตั้งแต่บอสตัวที่สองสามอะไรเงี้ยมันยากไป ห้าและห้าก็ได้อยู่แต่ว่าเรามีแค่สามเนาะแต่ก็ยังถือว่าโอเคเพราะว่ามันไม่มีตัวละครบัฟด้วยไงเราไม่มีอูคิราเนาะถ้ามีก็น่าจะเร็วกว่านี้ได้อยู่แต่เราไม่มีมีแค่งินแต่มีงินก็ช่วยได้เยอะนะงินอะโอเคไปลงรอบรอบสองเลย
行くぞ。
ผ่านมาหลายสัปดาห์ก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวนะสำหรับหัวหน้าหน่วยไม่มีตัวละครให้เปลี่ยนเพราะว่า
逃がしはしない。
ผ่านมาค่อนข้างหลายสัปดาห์แล้วก็ไม่มีตัวละครสังหารหัวหน้าหน่วยที่แรงๆอะไรออกมาโอ้ย
逃がし。
เลือดลดขออภัยนะมันไอนิดนึง
理解できたかな？
ก็เวลาก็จริงๆก็ถือว่ายังเร็วนะโอเคอยู่ยังดีกว่าวีคเอสปาด้าก่อนหน้านี้เอสปาด้าจะเป็นวีคที่แย่ที่สุดหัวหน้าหน่วยก็โอเคอยู่พอไหวอ่ะลงรอบสุดท้ายกันเลย
行くぞ。
แล้วก็คือสามตัวนี้มันชนะสี่บอสสุดท้ายด้วยมันก็เลยน่าจะเร็วดี
無駄だ。逃がし。
ลืมกดทำไปซะ
理解できたかな？
เพชรนี่ออกให้น้อยหน่อยโอเคก็สำหรับตีกิวหัวหน้าหน่วยมันก็ประมาณนี้เนาะตัวละครมันก็ยังถือว่าน้อยอยู่แต่ก็เอาจริงๆเอาสังหารอื่นมาช่วยเป็นบัฟเป็นอะไรก็ได้อยู่เหมือนกันเนาะก็ยังถือว่าก็เหลือเวลาประมาณนึงโอเคก็ประมาณนี้เลยเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย